เกือบสี่ปีแล้วค่ะที่พี่ตุ๋มย้ายมาอยู่สวีเดนกับสามีเนาะดีที่ว่ามีลูกสาวย้ายมาด้วยนะคะไม่อย่างนั้นคงจะคิดถึงเขาแย่เลยค่ะ
ไม่
แล้วก็ที่พี่ตุ๋มคิดถึงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออาหารอีสานค่ะ แต่ปกติแล้วเนี่ยพี่ตุ๋มจะทำอาหารไทยอาหารอีสานเนี่ยทานเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าสามีเขาก็ไม่ได้ห้ามเนาะที่เมืองที่พี่ตุ๋มอยู่เนี่ยก็มีร้านเอเชียขายด้วยค่ะ
แล้วก็
หรือว่าจะสั่งซื้อทางผ่านออนไลน์ก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายมากเลยนะ คือถ้าใครคิดจะย้ายมาอยู่ทางเมืองนอกเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคนคือไม่อดแน่นอนค่ะ อย่างวันนี้นะคะพี่ตุ๋มจะตำน้ำพริกปลาทูเนี่ยน้ำพริกเนี่ยพริกก็มาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ปลาทูเนี่ยก็เป็นปลาทูมาจากเมืองไทยค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบแช่แต่ก็ไม่เป็นไรนะรสชาตินี่ก็เหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ
แข็ง
แล้วก็ราคานี่มันก็ไม่ได้แพงมากมายค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นของสดเนี่ยมันก็จะแพงหน่อยอย่างเช่นพวกผลไม้มะละกออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอย่างมะละกอเนี่ยพี่ตุ๋มเนี่ยก็จะซื้ออาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทานบ่อยขนาดนั้นเนาะมันจะมีอารมณ์บางช่วงนะคะช่วงนี้คืออยากทานแต่ส้มตำแล้วก็บางช่วงนี่ก็ไม่อยากทานเลยไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนอย่างพี่ตุ๋มหรือเปล่าเนาะทุกคน
มัน ไม่
ตอนแรกๆเนี่ยก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่สวีเดนเนี่ยพี่ตุ๋มก็แอบกังวลนะเออว่ามันจะมีพวกอาหารไทยหรือว่าสินค้าไทยอะไรหรือเปล่า ปีแรกเลยที่ย้ายมาอยู่ที่สวีเดนเนี่ยตอนนั้นน่ะอยู่ที่เมืองเออร์โบรเนาะเมืองเออร์โบรนี่เป็นเมืองใหญ่เนาะแล้วก็เนี่ยมีร้านขายสินค้าไทยหรือว่าสินค้าเอเชียเนี่ยเยอะมากเลยนะคะร้านร้านหนึ่งอะเป็นร้านของคนเวียดนามโอ้เป็นร้านใหญ่มากคือช็อปเพลินมากเลยค่ะทุกคน
มี โอ้
แล้วก็มีขนมนมเนยมาจากไทยด้วยอะค่ะ คือเปรมปรีมากเลยนะคะ พอย่างเข้าปีที่สองเนี่ยก็มาซื้อบ้านอยู่ที่เมืองคาลสกูกาเนาะเมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามีร้านขายสินค้าเอเชียค่ะ แล้วก็เจ้าของร้านนี่เป็นคนไทยเนาะแล้วก็มีสินค้าไทยแน่นอน อันนี้ชอบมากเลยค่ะปรบมือให้เลยนะคะ เพราะว่าเลือกเมืองถูกค่ะ <laughs> เมื่อก่อนตอนมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยไม่มีรถยนต์เนาะก็ปั่นจักรยานไปค่ะ ปั่นประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเนาะวันไหนที่อากาศดีๆเนี่ยก็ปั่นไปช็อปพวกอาหงอาหารมาไว้ค่ะถือว่าได้เป็นการชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยอ่ะทุกคนก็พี่ตุ๋มเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะว่ามันเป็นการลำบาก
ก็
เวลาการได้มาอยู่เมืองนอกเนี่ยบางคนจะทนความหนาวไม่ไหวพี่ตุ๋มจริง ๆ ก็ไม่ชอบความหนาวเนาะแต่ว่ามันก็ต้องสู้ต่อไปถ้าลูกสาวของพี่ตุ๋มอยู่ที่เมืองนอกได้เนี่ยตัวของพี่ตุ๋มก็ต้องอยู่ได้เนาะต้องสู้กันต่อไปละค่ะงานนี้
เนี่ย ก็
<laughs> สู้กับความหนาวเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าร้อนแล้วล่ะค่ะชีวิตก็กำลังจะมีความสุขแล้วเย้
จริง
จริงมันก็มีความสุขทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคือมันต้องการแสงแดดมันต้องการความร้อน มันอยากให้ร่างกายรับวิตามินดีเข้ามานะคะ ทุกคนตำแจ่วของพี่ตุ๋มเนี่ยหน้าตาน่าทานมากเลย แล้วก็รสชาติก็ดีมากเลยอ่ะทุกคนทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แล้วก็ย่างมะเขือยาวเนี่ยโอ้ยเข้ากันมากเลยเนาะวันนี้พี่ตุ๋มขอตัวไปทานก่อนนะคะขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ
ขอบ
ที่รับชมคลิปวิดีโอค่ะ พี่ตุ๋มขอให้ทุกคนมีความสุข และก็ขอบคุณจากหัวใจนะคะ สวัสดีจากสวีเดนค่ะ